โครงการรถไฟระหว่างสปป.ลาวและเวียดนามได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการและพร้อมเริ่มดำเนินการแล้วโดยโครงการดังกล่าวจะเป็นการเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างทั้งสองประเทศและตั้งเป้าที่จะเป็นเสาหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาโครงข่ายเส้นทางรถไฟเวียงจันทน์หวุงอ่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และมีแผนต่อยอดไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทของเวียดนามและบริษัทปิโตรเลียมเทรดดิ้งลาวมหาชนภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐและก็เอกชนครอบคลุมระยะทาง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรจากท่าเรือหวุงอ่างผ่านเมืองตันอับไปยังเมืองมุยาโดยมูลค่าการลงทุนสำหรับช่วงที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ประธานบริษัทปิโตรเลียมเทรดดิ้งของลาวได้เปิดเผยครับในระหว่างการลงนามร่วมทุนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่ารถไฟสายนี้มีศักยภาพพอที่จะสร้างประโยชน์อย่างมากต่อเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองประเทศทั้งลาวและก็เวียดนามตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยคาดว่าการดำเนินการจะแล้วเสร็จและพร้อมเปิดให้บริการในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ ทั้งนี้ครับการที่โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟเวียงจันทน์หวุงอ่างจะทำให้มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงลาวกับการค้าทางทะเลในภูมิภาคเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเวียดนามและตลาดต่างๆที่เป็นเป้าหมายทั้งในจีนเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นครับ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเส้นทางดังกล่าวจะเชื่อมต่อยังนครหลวงเวียงจันทน์กับเมืองท่าแขกในแขวงคำม่วนจากนั้นครับต่อไปยังชายแดนเวียดนามและไปสิ้นสุดที่ท่าเรือหวุงอ่างในชายแดนตอนกลางของจังหวัดห่าติงของเวียดนาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ ซี Connect